เราแจกเฉพาะเหมือนกับว่าทีมงานแต่หมายถึงว่าในเครือญาติคือถ้าเรายังไม่แต่งงานอ่ะเรายังไม่ต้องแจก ใช่แต่พี่ชายผมแต่งก็คือเขาก็แจกกันนะผมยังไม่แต่งงานผมก็รับซองไปเรื่อยทุกปี <laughs> เป็นเหมือน จริงๆก็เป็นอย่างนี้มาแบบเป็นสิบสิบปีแล้วครับหมายถึงว่าแต่ว่า ก็ดีใจนะทุกปีก็จะได้กลับไปเจอแบบญาติๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้แบบไปทำถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คนรอก็ดีครับ
ต้องยืนเป็น stand เออ
เป็นมุมเดิมมุมเดิมบันไดเดิมนี่แหละครับแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยแต่ว่าทุกปีก็จะมีแบบบางอาเจกอาโกบางคนเขาก็มีลูกผมก็เริ่มแบบมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ บางท่านผู้ใหญ่เขาก็เริ่มโตบางคนก็เริ่มไม่สะดวกมาอะไรเงี้ยแต่ก็มีการเพิ่มสมาชิกกันไปเรื่อยๆทุกปีครับโอ้เลิกนับนานแล้วฮะ <laughs> เลิกนับนานแล้ว
มันไม่พอยืน
ใช่ฮะหลังๆเหมือนกับว่าเหมือน generation ป๊าป๊าผมอะไรเงี้ยเหมือนน้องๆป๊าผมเขาเริ่มแบบมีลูกมีอะไรกันแบบ ผมน้องๆเต็มเลยเป็น10 20คนหลังๆก็มาบางคนก็มาบางคนก็ไม่มาบางคนโตเขาก็ไปเรียน summer course ไปอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยครับก็เพิ่มจำนวนกันไปก็สนุกสนานนะครับมันเหมือนจริงๆเราก็ เหมือนเราก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วเลยครับเหมือนงานแต่งพี่ชายผมอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้เจอกันหรือว่าแบบเวลามี งานไหว้อะไรเงี้ยครับก็แต่ทุกครั้งที่ไปเจอกันรวมญาติมันก็จะเป็นเหมือนแบบโอ้โห เหมือนงานเลี้ยงรุ่นครอบครัวครับทุกคนก็จะมาแบบโอ้ย คุยกันเสียงดังชงเชงแล้วก็เหมือนกับว่าเมาส์กันสนุกสนานอะไรเงี้ยเหมือน
แต่ว่าเป็น CEO แล้วยังได้อั่งเปาอีกเหรอ
ได้สิครับ
เอ้าเราเป็น CEO แล้วนะต้องเป็นฝ่ายให้ไหม
เรายังไม่เราแจกเฉพาะเหมือนกับว่าทีมงานแต่หมายถึงว่าในเครือญาติคือถ้าเรายังไม่แต่งงานอ่ะเรายังไม่ต้องแจก
เอาเหรอ
ใช่แต่พี่ชายผมแต่งก็คือเขาก็แจกกันนะผมยังไม่แต่งงานผมก็รับซองไปเรื่อยทุกปี
หลายคนลุ้นว่าในซองนั้นมันหนาขนาดนั้นเออเขาเยอะไหม
โอ้ยไม่เยอะหรอกครับหมายถึงว่าผมว่าญาติญาติเยอะเราก็ให้กันเป็นแบบเป็นพิธีอะไรเงี้ยแบบซองแล้วแบบบางคนก็แบบหลักร้อยหลักพันอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเป็นอาม่าเป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเขาก็จะให้เงินขวัญถุงมาทุกปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้คืนพ่อคืนแม่คืนอากงอาม่าไปบ้างเหมือนเราก็แลกเปลี่ยนกันไปเป็นเหมือนพิธีที่เราแสดงถึงความห่วงใยต่อกันมากกว่าว่าเราแบบ ยังนึกถึงกันแล้วก็ดูแลกันยังเชื่อมโยงกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
กิ้งเก็บไว้ไหมเก็บไว้แบบไม่ใช้เก็บไว้ทุกปีทุกปีอะไรที่แบบที่เขาให้มาเลย
อ๋อ ไม่ครับใช้แหลกครับ
ใช้
<coughs> ใช้
มาได้เลยเหรอ
ใช้ อยู่ใช้เรื่อยๆอะครับ <laughs>